เอาสองประชาอุทิศเก้าสิบครัวยายนางอาหารอีสานเพิ่นว่าเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสั่งเอาเด้อมีเบอร์โทรผิดป้ายก็ได้ <laughs> สั่งมาเบอร์โทรก็ผิดเนาะโอ้ยเบิ่งครัวยายนางอาหารอีสานเพิ่นว่าเบิ่ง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 สั่งได้มีทุกอย่างนี่เมนู เมนูมีหยังวะเบิ่งอาหารอีสานมีอ๋อมี มีหยังน้อต้มเนื้อตำหมูยออ่อมเนื้อ ลาบหมู ก้อยเนื้อตำปูปลาร้าไก่ย่าง ลาบเนื้อตำไส้ตัน ตับย่างตำกุ้งสด โอ้คักคักขุดร้านเพื่อนก็ได้ เบิ้งร้านพลังหน่อย <laughs> ปุ่นสัวแล้วยายนางสัวตัวนี้
เอาเบิ่งเนี่ย
สัวแล้วสัวแล้ว เบิ้ง
นี่
แซ่บแซ่บนี่เบิ้งเบิ้งสั่งได้เด้อพี่น้องเด้ออืมแถวพระสมุทรเจดีย์นี่ส่งฟรีเออ
ปูปลาร้า
แถวตำบลคลองสวนส่งฟรีร้อยบาทขึ้นไป
อืม
อืมแม่นบ่
ทานน้ำครับมา
ร้อยบาทขึ้นไปส่งฟรีบ่เอ้ย
อืม
เนาะส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ
เรียกแม่มาลูกเรียกแม่มาเนี่ยเบาหวานบ่
อ่า มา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 ซิมเบิ่งนี่ร้านแซ่บเขาว่าเขาว่าแซ่บอยู่ร้านนี้เขาว่า
เบาหวาน
<laughs>
ตับไตใส่พุงมีเบิดหุ่นกระดูกอ่อนหุ่น
โอ้โหพี่ตาแซ่บใช่ปะ
บอกโอ้ยแสบแล้วเนาะพี่มือไป
มาเด้อมาเด้อบ้านของสวนเด้อแนวนี่
โอ้โหนะกระดูกอ่อนกับพี่เด้อพี่น้องหุ่นมีเบิดเลยพุ่นนะมีทุกอย่าง
ครัวยายนาง โอ้โหต้มแซ่บ
เหนือลงหมอเลย หม้อน้อยๆเพราะว่าแหนแห้งเด้อ
ห่อละห้าบาทนี่เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
อ้าวท่านกินข้าวแต่เช้าบ่ยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลยใช่ไหม
ห่อละห้าบาทเด้อนี่
ใช่ไหมกินต้มวัวไหม กินข้าวยังแต่เช้าเนี่ย
ครัวยายนาง
อ้าวลูกยังไม่ทันกินข้าวต้มไข่
เบิ้งครัวยายนาง อ้าวห่อละห้าบาท
เล่นน้ำสิป่าสิพาผมว่าจะตายเอ้าจะมาทวงแกตอนไหนล่ะ
ไม่มี
ตอนที่ฝนหยุดตกอ่ะ
ไปเล่นที่ไหนล่ะบ้านหาเรือ
ฝนก็ตกแห้งโอ้ยเบิ่งเบิ่ง ชูรสเปียกเบิดแล้วเนี่ยนี่เบิ่ง เฮ้ย มีหอดบางลิ้นไหม้มื้อนี่โอ้ เบิ่งนี่เด้อนี่นี่นี่ เผาลิ้นไหม้กินกันนะมื้อนี้ กับลาบเบ้อ ใส่กับลาบก็ได้มื้อนี้นะ <coughs> โอ้ย หม้อต้มคือว่าสิเนาะบัด เดือดแล้วโฟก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  อู้ฮ้อนๆ เออ อู้ เออ อืม เฮ้ยอืม เอาครับ เฮ้ยเฮ้ยมา มามามา